ก็ <coughs> คลิปแรกผ่านไปอย่างกระท่อนกระแท่น เราก็จะกลับมาพบกับคลิปที่สองนะคะ เป็นเพลงช้าหน่อย ให้พอได้แก้ตัว ก็เป็นเพลงอะไรไปฟังพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ รอบนี้จะรอดหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ ลองดู จัดไป บางเวลาไม่เคยจะคิดว่าชีวิตนี้จะพบกับเธอและสิ่งดีๆที่ได้มาเจอกับความหมาย คนคนหนึ่งที่พาชีวิตให้ข้ามเวลาที่หามานานและนั่นคือเธอคือความต้องการของหัวใจ ต่างกันเพียงองศาที่เราอยู่ อาจจะดูว่าเราห่างกัน แต่ว่าคนบนฟ้าก็พาให้เรามาเจอกัน และทำให้ฉัน ได้พบกับวันสวยงาม อยากขอบคุณที่โลกสร้างเธอขึ้นมา ให้ฉันได้พบเวลาที่สดใส หากความจริง ถึงเธอจะอยู่แสนไกล ก็ยังจะคอยส่งใจไปหาเธอ ไปหาเธอ จริงมันต้องซ้ำอะ <laughs> แต่แบบว่า ขี้เกียจ เดี๋ยวเราจะหักจบไปเลยแล้วกันนะ จบเลยแล้วกัน โอ้ยแย่อะ ไม่ perfect สักรอบ ไม่เป็นไร คราวหน้าคุณเจอแน่